ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะมาอธิบายระหว่างน้ำมันกับจาระบีนะฮะวิธีการใช้ของสองอย่างนี้ควรจะใช้ยังไง นะครับ อันที่หนึ่งเลยคือน้ำมันเนี่ยมันก็จะลื่นเป็น liquid มากกว่าเป็นของเหลวมากกว่าจาระบีมันก็จะเหนียวเหนียวนะครับมันก็จะติดติดนะครับ ครับมันจะเป็น solid มากกว่า อันนี้ก็เป็น liquid ก็เป็นเรียกว่าน้ำลื่นไปลื่นมาได้นะครับ ความเหนียวความหนืดหรือ viscosity ส่วนมากจาระบีก็จะ viscosity สูงกว่านะครับ ครับ สมมติว่างานแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกกระดาษหรือว่าลูกฟูกหรืออาหารอะไรพวกเนี้ยสมมติว่ามัน linear พวกเนี้ยมันขึ้นลงขึ้นลง ถ้าเราใส่น้ำมันลงไป มันอาจจะ หยดลงมาอาหาร หรือของที่เป็นกระดาษ แล้วก็ product ข้างล่าง มันก็จะเสียนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจาระบีมันก็ยังเหนียวติดอยู่ในนั้น มันก็หยดลำบากหน่อย นะครับ แต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ย น้ำมัน จะดีกว่า เพราะว่า มันเป็น flow ได้ง่ายกว่า มันเข้าแล้วมันก็ออกไป มันก็ทำ flow ดีกว่า ถ้ามันเหนียวเกินไปมันก็อยู่ความร้อนมันก็อยู่ในนั้น นะฮะ มันก็เลยมาเป็นประเด็นที่เรื่องการความเร็ว ถ้าเกิดของที่มันวิ่งเร็วมากๆจืดๆๆวิ่งมากๆเนี่ย น้ำมันก็จะดีกว่า เพราะว่า speed มันก็จะเร็วกว่า พอน้ำมันมันไหลลื่นมันไม่ติดเนี่ย มันก็เหนียวมันก็ลื่นได้ มากมากกว่าเร็วกว่าดีกว่านะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้